เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเข้าใช้ระบบนะครับ เมื่อเราสมัครสมาชิกแล้วนะครับ เราจะเข้าระบบยังไงนะครับ คลิกที่เข้าระบบที่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เข้าไปจะมีหน้าต่างขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นใส่ user เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ ตรงนี้รหัสผ่าน แล้วก็ใส่คลิกที่นี่จะมีตัวรหัสขึ้นมาให้ใส่นะครับ กดตามตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้นะครับ คำถามเนี่ยไม่ต้องไปใส่นะครับคำถามตรงนี้จะให้มันจำหรือไม่จำแล้วแต่นะครับ แนะนำว่า ถ้าเกิดเล่นภายนอกนะครับ ไม่จำดีกว่านะครับ จะปลอดภัยที่สุดนะครับ ในหน้านี้ยังมีอีกนะครับ บางทีระบบของเรามีปัญหาเนี่ย เราสามารถคลิกล้างข้อมูลคุกกี้ได้นะครับ ก็จะช่วยได้ส่วนหนึ่ง อย่างเช่นล็อกอินไม่ได้ ใส่รหัสผ่านแล้วผิดตลอดอย่างนี้นะครับ ก็ลองมาล้างข้อมูลคุกกี้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ดังนั้นเข้าระบบนะครับ นี่เข้าระบบเรียบร้อยนะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ รอสักพักหนึ่งก็จะขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็จะใช้งานได้ตามปกติ แต่ถ้าเกิดใครใช้งานไม่ได้จริงๆนะครับ มันมีปัญหาอยู่ก็คือบางคนนะครับยังไม่ได้ยืนยันสมาชิกนะครับ ก็ต้องเข้าไปที่อีเมลของตัวเองที่ใช้สมัครเข้ามาก่อนนะครับ หลังจากนั้นยืนยันสมาชิกเสร็จนะครับ ก็มาเข้าระบบเหมือนเดิมนะครับ แค่นี้นะครับสำหรับการเข้าระบบ